โอ้ยตายแฉะค่ะ แบบนี้กินไม่ได้นะคะ กลิ่นแบบหึ่มเลยค่ะกลิ่นหึ่มเลยอันเนี้ย เนี่ยดูความ ความปลาร้าดู แย่ๆ ทุเรียนลูกนี้น้ำหนักสองกิโลนะคะทุกคน เขาบอกว่าเป็นหมอนทองระยองเนาะได้จากเมื่อวานเนี่ยค่ะ ซื้อมาสองลูก เดี๋ยวเราจะมา ผ่าดูเนื้อกันนะคะ ดูขั้วค่ะเปลือกบาง ขั้วเล็ก หอมมากค่ะทุกคน ลูกกลมเลยนะคะพอดีว่า ก็บอกเขาว่าขอลูกเล็กสักลูกหนึ่งเนาะ จะผ่าถูกร่องไหมเนี่ยคือลูกเขากลมมากค่ะทุกคน กลมแบบ มองไม่เห็นร่องเลย พ่อค้าบอกร้อยยี่สิบสามวันนะคะ ทุเรียนเซตนี้ เขาบอกว่าเขาเหมาสวนมาจากระยอง ถ้าไม่เหมาสวนไม่ได้หรอกนอกฤดูเขาว่าอย่างนี้นะ เราก็เชื่อเขาค่ะ หืม โอ้ย ผ่ายากนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่ตั้งสติก่อนไม่ได้ผ่านาน ลูกมันกลม จะทำยังไง ต้องพยายามผ่าครึ่งลูกให้ได้ค่ะ จำได้ว่ามีดอันนี้มันจะต้องแบบ เฉือนเฉือน โอ้ยมันตูดมันไม่นี่ตูดมันไม่ตั้ง เนี่ยหนามก็แหลมมากค่ะลูกนี้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ้ย จริงๆที่อ่า พ่อค้าเขาเช็คให้เนาะเขาบอกว่ายังไม่สุก ยังไม่ให้เรามาแต่ว่า พอเขาเช็คเนื้อให้ว่ามันเหลืองเราก็บอกว่าเอามาได้เลยเดี๋ยวมาผ่าอีก วันถัดไป กินคนเดียวค่ะเมื่อวานก็หมดลูกหนึ่ง ลูกละเกือบสามโล กลิ่น อุ๊ย เนี่ยค่ะ ค่ะ ว่าเหมือนเนื้อจะเละอ่ะ ไม่น่าละกลิ่นแบบ กลิ่นแบบสุดๆเลย กลิ่นแบบสุดๆไปเลย นี่ขอชิมตรงนี้ก่อน อืม หวานนะคะทุกคน หอมหวาน ฉลับโดนเนื้อเขาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาผ่ากันค่ะ อืม ลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้อร่อยกว่า กว่าลูกใหญ่เมื่อวานนะคะ นี่ทุกคน ดูค่ะ เนื้อเขาเปลือกบางนะคะ นี่ นี่ลงเลยค่ะ เปลือกเขาบาง ไม่โดนนะคะ ได้แล้วหนึ่ง อืม นี่ค่ะ สองพูสามพู พูนี้จะยวบกว่าเพื่อนเลย นี่พูนี้ พูนี้ โอ้โห พูนี้เหมือนจะปลาร้าเลยค่ะ เสียพูนึงอ่ะ เออ สุกเกินพูนึงอะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้ทั้งหมดห้าพูนะคะ ทำไมจะไอ้แกนมันแบบ ฉุๆแฉะๆ ลูกเนี้ย นี่พูนี้สวยค่ะทุกคน พูนี้รู้สึกว่าสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้พูเล็ก มาดูพูเล็กเนี่ย แกะอย่างนี้เลยนะคะทุกคน กิน กินทุเรียนแบบมิติใหม่ค่ะ นี่ แกะจากตรงกลางเลย โอ้ย มาดูพูนี้ค่ะ พูนี้ที่เขาเช็คเนื้อให้ บอกว่าไม่สุก จริงๆเราเห็นเนื้อเราก็ว่าสุกแล้วนะคะ ถ้าลูกอื่นนี่แฉะเลย โอ้ยตาย ปอกเละเทะไปหมด นี่ค่ะ อื้อหือ สุกเกินค่ะทุกคน หอม หอมหวานมากค่ะ ดูพูนี้ค่ะ เปลือกเขาบางๆนะคะทุกคน ต้องกดเบาๆเพราะเดี๋ยว เดี๋ยว เนื้อเขาเสีย พูนี้เนื้อ เนื้อเขาจะสวยมาก ดูนะคะทุกคน พูนี้ อือหือ นี่เลย โอ้โห เปลือกบาง เปลือกบางมากค่ะ หวานมาก ทุกคน ทีนี้มาดูพูนี้ พูใหญ่ๆ พูนี้แบบยวบมากอ่ะ อย่าบอกนะว่าปลาร้าแบบแฉะ อื้อหือ กลิ่นออกอ่ะ พูนี้ โอ้ยตายแฉะค่ะ แบบนี้กินไม่ได้นะคะ ตัว ตัวเอง แบบนี้กินไม่ได้อ่ะ นี่ โอ้ยตาย เหม็น เหม็นอะ เออ เสียดาย เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันสุกเกินค่ะทุกคน พ่อค้าดูไม่เป็นเลย เออ บอกแล้วว่ายังไม่สุกดูทุกคนสุกเกิน พูเนี้ย แฉะแบบสุดๆน่ะ แฉะแบบปลาร้าเลยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไม่แกะนะคะทุกคน เนี่ยมันแฉะ ไม่แกะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนสองกิโลนะคะทุกคน โลละสองร้อยสามสิบบาท แพงเนาะ กับสภาพทุเรียน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ เสียดายมากเลย พูใหญ่ด้วยที่ที่แฉะ มาดูพูนี้นะคะทุกคน เหมือนเหมือนจะแฉะเกือบหมดเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่ สุก โอ้โห สุกมากดูดิ แฉะแล้วอ่ะทุกคน เสียดายจัง นี่นะคะ ขม ขมแล้วอันเนี้ย สุกเกินนะคะ พูนี้สุกเกิน ต่อไปมาดูนี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นแมงอ่ะ ตายแล้ว นี่นะคะ นี่ก็สุกค่ะ พูนี้ไม่สุกเท่าเท่าอันนั้นนะคะ คือไม่ขมอะ แต่หวานมาก ไม่ชอบกินทุเรียนสุกค่ะทุกคน อืม สุกแบบเละเลยอ่ะ พูนี้นะคะ ดูทุกคนความเละ เออ อันนี้เรามีมีแบบนี้ด้วย เป็นแบบ เหลืองๆ โดนน้ำยาหรือไงเนี่ย อันนี้กลิ่นแบบหึ่มเลยค่ะกลิ่นหึ่มเลยอันเนี้ย ภูเนี่ย เนี่ยนะคะทำยังไงดีทุกคน เสียดายมากเลย ตัวเองไม่ชอบกินทุเรียนสุกนะคะ อืม ทีเดียวค่ะร้านนี้ไม่ซื้ออีกแล้ว เดี๋ยวไปให้คนที่เขา กินสุกนะคะ หรือเขาไปทำกะทิเนาะ น้ำกะทิอะไรเงี้ยค่ะ ดีกว่าที่เราจะไปทิ้งเนาะ ก็ เนี่ยทุกคน เสียใจมากเลยค่ะดูปลาร้ามาก ทุเรียนบอกว่าเป็นหมอนทองระยองนอกฤดูเนาะ ได้มาแบบนี้แบบเสียความรู้สึกมากค่ะทุกคน ดู ปลาร้าชัดๆเนี่ยดูความ ความปลาร้าดู แย่ๆ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ เข้ามารับชมนะคะ การแกะทุเรียนนอกฤดูเนาะนอกฤดูก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเสี่ยง เพราะฉะนั้นทุกคนถ้า ไม่จำเป็น รอกินในฤดูดีกว่านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ